นี่เลยนะคะ สนใจพิมพ์สนใจค่ะ ใครจะรับพิมพ์รับหรือสนใจได้เลย หลอดเดียวสามเก้าเก้าหลอดเดียวสามเก้าเก้าเมื่อนี้ส่งให้ฟรีใครจะเอารีบนะคะ รีบนะคะ และไม่พอแถมหลอดพกพาให้อีกสองหลอด หนึ่งแถมสองแถมหลอดพกพาให้อีกสองหลอด แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้แบบ อยากได้แบบไปทดลอง เก้าสิบเก้า บาท หลอดเดียว หลอดหลอดพกพา หลอดพกพาหลอดเดียว เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้ไปทดลอง เออ แบบชิวๆไปทดลอง ลองเบิงกรอะไรอย่างงี้นะคะ อ่า แต่โปรโมชั่นสำหรับไลฟ์สดนี้นะคะ หลอดใหญ่ สามเก้าเก้า ใช้ได้นานเป็นเดือน ตัวนี้ สามเก้าเก้า ส่งให้ฟรี แล้วบ่พอแถมหลอดพกพาให้อีก สอง หลอดทันที ฟ้าวซื้อฟ้าวเอา พิมพ์รับหรือสนใจมาตอนนี้เลยนะคะ ภายในไลฟ์สดนี้เท่านั้น ภายในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ ใครจะเอารีบเอา รีบพิมพ์ ฟ้าวพิมพ์มา สนใจพิมพ์สนใจรับพิมพ์รับมา อ่า หนึ่งแถมสอง วันนี้ส่งฟรี หนึ่งแถมสองส่งฟรี เบิ้งบอกโปรโมชั่นเพิ่นกัน อืม วันนี้ ส่งฟรี แถม ของแถม สองชิ้นทุก ออเดอร์ อืม หนึ่งแถมสอง หนึ่งแถมสองทุกออเดอร์ เพียงสามเก้าเก้า เท่านั้น เท่านั้นจ้า โอเค วันนี้ส่งให้ฟรีหนึ่งแถมสอง ทุกออเดอร์เพียงสามเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ พิมพ์สนใจพิมพ์รับมาเลยจ้ะ พิมพ์สนใจพิมพ์รับมาเลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ นี่ ทาและไม่ทาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทาและไม่ทา แล้วตัวนี้บ่ได้ติดขนบ่ได้ติดเบาะมีอย่างน้อยดำๆสิ เนี่ย กุญแจรถ อ่ะ ตัวนี้ เอาตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ฝั่งนี้นะคะ ไม่ติดนะคะบ่ติดขนบ่ติดเบาะ นี่เลย ไม่ติดขนไม่ติดเบาะ
อาบน้ำมันไปหาร้านดอกเห็น
เออน้ำบ่า
นี่คุณ
อันนี้
ร้านเจ้า
นั่นก่อน
ดีร้าน
อยู่ในอยู่ใน
เอาคูดแดงก็มีค่ะอ๋อมันเป็นอันนี้
สปกด้วยเหรออ่านมุมเทิงมัน
โอ้
สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเข้าบ้านสองใบด้วยจังหัน
เออ
ตัวเจียว
เห็นจบเจือเขาว่าอยู่บ่ปรากฏเห็นอย่างเดียวซั่นดอก
อยู่สั่นแต่ไต่
อืม
ตู้น่ะตู้เขียวๆน่ะ
เอาหลวงพ่อเจ้าของมาทางไหนคอยเราไปถามดูประตูให้เจ้าอยู่
โอ้ยเขาข้างหลัง
เออแล้วหัวใจกันแล้วไปข้างหลัง
ผมจักอยู่ว่าให้นี่เขาอะไรไปหมดหรอวะ
ย่านอันหมามันเข้ามาอันซาใบน้ำนะเลยปิดอัน
ไปนั่งหาแล้วค่ะ
นอนรับเลยนอนตัวเขียวเนาะ
นอนหลับ
ในในตาเลย
ตาการมาอันเอาของมาให้หลาน
โอ้เอาว่าดีเอฟซี
เดี๋ยวมื้อหน้าสิบอกป้าเจ้าเฮ็ดอะไรมาเฮ็ด